สนุกไหมครับ โอ้โห
บอกเลยว่า
เข้มข้นมากนะ
วันนี้เราผ่านการเสกเวทมนต์อะไรกันมามากมายเสก
ครับตั้งแต่ต้นคอนเสิร์ตนะครับผม
ใช่เสกให้คนมีความสุขกันตั้งแต่ต้นคอนเสิร์ตนะครับผ่านการเล่นมายากลกันมา
ใช่ มายากลก็มี
ครับมาถึงการละคร
ครับ
ตอนนี้ไม่รู้ว่ามนต์ของเรายังขลังกันอยู่หรือเปล่าพี่ เราลองมาทดสอบกันหน่อยไหม
ได้
พี่เริ่มเลย
ด้านซ้ายซ้าย ด้านซ้าย ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อย เฮ้ย ยังอยู่ ยังอยู่
ทางซ้าย
มนยังอยู่ มนยังอยู่
ด้านขวาส่งเสียงดังๆหน่อยโอเคโอเค
ด้านหน้ากับด้านหลัง
ครับก็รวมกันไปเลยตรงกลาง
เออรู้ไปเลย
ตรงกลางขอเสียงดังๆหน่อยเร็วเฮ้ยพี่
น่ารักมากนะ
ถือว่ามนต์เรายังขลัง
ครับ
มนต์ขลังขนาดนี้เสกอย่างอื่นไหมโอ้มทุกคนจงส่งเงินมาให้ผมคนละห้าร้อย
เราได้ตังค่าตั๋วเข้ามาแล้ว
รู้ไงก็ลองเสกดู
รู้ว่าบัตรแต่ละที่เนี่ยกี่บาท
รู้
เท่าไหร่
มีตั้งแต่พันหนึ่งมาก่อนไล่ตั้งแต่พันหนึ่งมาก่อน
อ่าพันหนึ่ง
ไหนขอเสียงพันหนึ่งครับพันหนึ่ง
พันหนึ่งครับ โอ้
พันห้าพันห้าพันห้าสองพันสองพันสองพันห้าสองพันห้า
อ่า
เออเออสามพันสามพันสี่พันสี่พัน
อ่าโอ้
โอ้
เอาบัตรฟรี
เอาบัตรฟรี
ไหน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 บัตรฟรี
แหมไหนไหนไหนแป๊บนึง
ไหนบัตรฟรีไหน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 
ไหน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 
ไม่ค่อยมีใครกล้าออกตัวเราจริงนะ
เหรอ
แต่เรารู้สึกว่าเรามีคนหนึ่งที่เราแบบ
มี มีมีบัตรฟรีคน
เราภูมิใจนำเสนอ
คนนี้นี่บอกเลยว่าไม่น่าฟรีด้วย
ไม่น่าฟรีนะ
เออพี่บี้สุกิจน่ะ
พี่บี้มาเอา
เออพี่
อยู่ไหนอยู่ไหนพี่บัตรฟรีแสดงตัวหน่อยโหนั่งซะไกลเลย
พี่บี้ครับ
โอ้โห
โอ้อ๋ออยู่ข้างหลัง
มาใกล้ๆก็ได้พี่
ไม่มีมาให้ไม่มีมาให้น้องสักคนละห้าร้อยเหรอไหนๆก็มาฟรีแล้วอ่ะฮะโอ้เออเออ
อ่ะ อยู่ครบกันสี่คนแล้วครับ
ครับ
นะครับ
บอกคุณผู้ชมเลยว่านี่คือช่วงสุดท้ายของคอนเสิร์ตเราแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับเราเสกอะไรกันมาเยอะแยะมากมาย
ครับ
ทุกอย่างนี่เราทำเพื่อความสนุกนะครับเพื่อความสุขของทุกคนจริง
ใช่ค่ะ
ครับ
ๆก่อนอื่นเลยวันนี้อยากจะขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆคนมากๆนะฮะที่มาร่วมสนุกร่วมรับความสุขจากพวกเรานะครับวันนี้เนี่ยมนต์ต่างๆที่เราเสกไปมันวิเศษทั้งนั้นแต่มันที่มันวิเศษสำหรับหัวใจพวกเราเลยจริงๆนั่นก็คือทุกๆคนที่มาสนุกกันในวันนี้ครับขอบคุณมากๆครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
คือจริงๆอยากจะบอกว่าคำว่า magic ของพวกเราเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ก็คือพวกคุณทุกคนนี่แหละ พวกคุณเนี่ยคือสิ่งที่วิเศษที่สุดสำหรับพวกเรา
ครับ
คือทุกทุกครั้งที่เราทำงานเนี่ยนะฮะเราจะนึกถึงตลอดว่าเฮ้ยเราอยากทำอะไรให้เขามีความสุข
ใช่
ครับ
เราอยากทำอะไรให้เขารู้สึกว่าเมื่อสามปีที่ผ่านมาคอนเสิร์ตครั้งแรก ครั้งเนี้ยให้เขามีความสุขมากขึ้นมากขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ
ครับ
ครับ
ก็คือทุกอย่างที่เราทำเนี่ยเราทำให้ให้ magic ของเราจริงๆนะครับผมก็เอ่อขอบคุณวันนี้ที่ทุกคนมีความสุขกับเรา
ครับ
ขอบคุณที่มายิ้มด้วยกันมาหัวเราะด้วยกันมาร้องเพลงด้วยกันนะครับผมขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
พี่แก้ม
นอกจากอยากจะขอบคุณคนดูแล้ว จริง ๆ แล้วพี่พี่อยากขอบคุณน้องๆมากๆ
ครับ
เพราะว่าคือตั้งแต่มาเป็นสี่โพธิ์ดำเนี่ย พี่รู้สึกว่าพี่ได้อะไรมากขึ้น ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ไม่ใช่ไม่ใช่การร้องเพลง แต่มันเป็นมันมันคือครอบครัว แล้วพี่เป็นผู้หญิงคนเดียว เพราะฉะนั้น
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ณจังหวะนี้ใช่
แม่
ใช่ใช่ใช่
ใช่
เพราะฉะนั้น
ขอโทษ
แล้วพี่เป็นพี่ใหญ่ที่สุดก็จริง แต่ว่าทุกคนดูแลพี่มาก ๆ มันมีบ้างแหละที่ด่าหรืออะไรเงี้ยมันธรรมดา มันมันเป็น feel พี่น้องอ่ะ คือถ้าเราไม่สนิทกันมันก็ทำอย่างนี้ไม่ได้
รักไงรักไงรักก็
ใช่ใช่
อืมคือ
หยอกเล่น
ภูมิใจมากนะคะ ที่ได้มาอยู่ในสี่โพธิ์ดำแล้วก็ภูมิใจที่ทุกคนยังสนับสนุนพวกเรามาตลอด แล้วก็มันอาจจะมีอะไรที่ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้าง แต่สำคัญที่สุดคือพวกเราทำจากใจจริง ๆ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะคะ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณพี่แก้มครับ พี่โดมครับ พี่พี่ใหญ่สุดแล้ว น้ำหนักเยอะสุดเชิญครับ
เดี๋ยว คือจริงๆถ้าเกิดย้อนกลับไปสามปีที่แล้วตอนที่มีคอนเสิร์ตครั้งแรกจริงๆบอกไว้เลยว่าพวกเราเองไม่ได้ไม่ได้คิดว่ามันจะมาได้ถึงขนาดนี้
อืม
ครับ
แต่ว่าระหว่างทางที่มันมันผ่านมาผมว่าทุกวันนี้มันไม่สำคัญเท่าช่วงเวลาสามปีที่มันผ่านมาที่เราต่างเก็บสะสมความทรงจำเก็บความรู้สึกดีๆที่ทุกคนมีให้เก็บกำลังใจเพื่อใช้ในการทำงานต่อในวันข้างหน้าผมรู้สึกว่านี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในช่วงเวลาสามปีที่ผ่านมาแล้วมันเป็นความทรงจำที่ดีแล้วก็สวยงามมากๆครั้งหนึ่งในชีวิตของผมครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากพูดถึงจริงๆแล้ว ในคอนเสิร์ตสี่โพธิ์ดำครั้งนี้ พวกเราถือว่าเป็นส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ
การทำคอนเสิร์ตครั้งหนึ่ง ทีมงานก็สำคัญมากๆไม่ว่าจะเป็นทีมบท
ใช่ค่ะ
ฉากไฟเวที หรือรวมถึงนักดนตรีคอรัสแดนเซอร์ทุกคน
นักดนพี่ๆนักดนตรี
เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ผมขอเสียงให้กับพี่ๆเหล่านั้นด้วยครับ ขอเสียงด้วยครับ
พวกเขาคือสี่โพธิ์ดำเช่นกันนะครับ
ขอบคุณครับ
พวกเราสีดำนะครับ
พวกนี้คือสี่โพธิ์ดำทั้งหมดครับ
ขอบคุณมากครับพี่ๆ
แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคอนเสิร์ตในวันนี้นะครับ
ครับ
ก็จริงๆอยากอยู่กันนานๆเนาะแต่ว่าก็งานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกลานะครับผมก็เพลงสุดท้ายเพลงนี้ครับเป็นเพลงที่อยากจะบอกว่าพวกเราทุกคนตั้งใจทำมากๆนะครับผมแม้ว่าอาจจะเป็นเพลงที่มันมันไม่ได้ดังอะไรมาก
ครับ
แต่ว่ามันคือเพลงแรกของเราในนามสี่โพธิ์ดำที่พวกเราทุกคนทำกันด้วยหัวใจจริงๆนะครับทั้งแต่งเนื้อร้องทั้งแต่งทำนองนะครับซึ่งความหมายของเพลงนี้เนี่ยมันเป็นเพลงที่เราอยากพูดถึงคำว่าเรานะครับไม่ใช่แค่เราสี่คน
ครับ
แต่คือเราทุกคนที่ได้เกิดมาเจอกันบนโลกใบนี้นะครับทุกคนที่โอเคแหละอาจจะเกิดมาต่างทิศต่างทางกันต่างที่กันบางคนเป็นแฟนคลับเรามาจากต่างประเทศก็มีมาจากจังหวัดต่างจังหวัดก็มีแต่คือเราดีใจที่วันหนึ่งเราได้มีโอกาสมาเจอกันได้มาเจอจุดจุดนี้ด้วยกันได้มามีคำว่าเราด้วยกันนะครับเพลงนี้มอบให้กับหัวใจของพวกเรานะครับผมเราครับ